สนับสนุนโดย Natural Sunscreen จาก Oriental Princess สนับสนุนโดยบัตรเครดิตกสิกรไทย บัตรที่ทำให้หัวใจเต้นแรง
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ Social Butterfly มีทริปท่องเที่ยวพิเศษค่ะเป้จะพาเดินทางไปทัวร์ที่ฉะเชิงเทรานะคะ แต่ว่าการเดินทางของเราครั้งนี้พิเศษมากๆ ก็เพราะว่าเป้จะเดินทางด้วยรถไฟสายกรุงเทพฉะเชิงเทราสายนี้นะคะ ไปติดตามขบวนรถข้างบนกันเลยค่ะ
It's in the morning, I wanna touch you. It's in the morning, I wanna love you. It's in the morning, no interruptions. It's in the morning, sex in the morning. It's in the morning, I wanna touch you. It's in the morning, I wanna love you. It's in the morning, no interruptions. Sex in the morning, sex in the morning.
คุณผู้ชมคะลงจากขบวนรถไฟแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็มาลงที่สถานีหัวหมากแล้วค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะขึ้นรถบัสไปเที่ยวกันที่ฉะเชิงเทราค่ะ
Shorty's love is like a pyramid. We stand together to the very end. There'll never be another love.
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่ลงที่สถานีหัวหมากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรถไฟคราวนี้ค่ะ เราก็จะมาเดินทางต่อกันด้วยรถทัวร์คันนี้ค่ะ
Listen, you're asking me if I know what real love feels like. If I ever let anyone inside, you can't be serious, serious. You know I love it for staying, 'cause you just let it marinate, let it marinate.
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เป้ก็อยู่กับกูรูหรือเปล่า พี่จิตตาสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ค่ะกูไม่รู้ สวัสดีค่ะ อย่าเรียกกูรูกูไม่รู้ หลายเรื่องกูก็ไม่รู้นะคะ
ค่ะแต่ว่าเห็นว่าทราบประวัติของวัดหลวงพ่อโสธรค่ะก็เลยอยากจะให้พี่จิตตาบอกเป็นความรู้นิดนึงว่าประวัตินี้มีที่มาที่ไปอย่างไรยังไงถึงได้ชื่อนี้คะ
ค่ะ ก็ ยาวนานมาก ชื่อแรกเลยชื่อว่าวัดหงส์สาเหตุที่ชื่อวัดหงส์เพราะว่ามีเสาสูงที่มีหงส์แกะสลักเกาะอยู่ที่ปลายหัวเสานะคะ แล้วที่มาของการที่วัดมีเสาหงส์มีสองตำนาน
ค่ะ
ตำนานหนึ่งเนี่ยยกตัวอย่างวัดหงส์ปทุมาวาสนะคะ รู้สึกว่าอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี
ค่ะ
เสาหงส์ที่วัดนั้นกับชื่อวัดนั้นมาจากว่าคนมอญ
ค่ะ
นะถูกกวาดต้อนมาเป็นเฉลยแล้วก็ตั้งรกรากอยู่ตรงนั้นสร้างวัดแล้วก็เพื่อให้ระลึกถึงว่ามาจากหงสาวดีจึงมีเสาหงส์อีกตำนานหนึ่งก็จะบอกว่า
อืม อ๋อมี
เสาหงส์ตรงนี้วัดไทยแท้ทั่วๆไปนิยมมีเสาหงส์มาจากตำนานว่าในสมัยของพระพุทธองค์นะพระพรหมองค์หนึ่งชื่อว่า สหัมบดีพงศ์
ค่ะ
สหัมบดีพรหมนะคะท่านจะเป็นเหมือนกับว่าเวลาพระพุทธเจ้าเวลาพระพุทธองค์จะแสดงเทศนาก็จะเป็นผู้อาราธนาธรรม
อื
นะแล้วพระสัมบดีพรหมก็จะมีพญาหงส์เป็นพาหนะเป็นเทพพาหนะนะแต่ทีนี้เนี่ย
ม อ๋อ
พญาหงส์ก็ยังอยู่ในเกรดว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่สามารถเข้าโบสถ์ได้ก็ต้องรออยู่ด้านนอกทีนี้นึกถึงว่าเวลาคนเราไปไหนมาไหนถ้าขี่ม้าไปเอาม้าผูกไว้นะ
อื ม ค่ะ
พระสัมบดีพงษ์ท่านก็ สร้างเป็นเสาสูงไว้แล้วก็ให้หงส์พญาหงส์เนี่ยเกาะอยู่ที่ปลายเสานะ
ค่ะ อ๋อก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเสาหงส์
ใช่
แล้ว
There'll never be another love for sure. I as a Sharis, let we go.
มีลมพายุมีอะไรวันดีคืนืดีก็หงสลักก็ตกลงมานะคะแล้วชาวบ้านก็เลยเอาธงขึ้นไปแขวนแทนก็เลยเปลี่ยนชื่อจากวัดหงส์กลายเป็นวัดเสาธงวันดีคืนดีมีพายุรอบใหม่มานะคะ
อ ม แทนหงส์ อ๋อ ค่ะ
เสานี้หักเป็นสองท่อน
อืม
ก็หักมันก็คือสั้นหรือว่าถูกทอนลงมา
ค่ะ
ชาวบ้านก็เลยเรียกชื่อใหม่ว่าเป็นวัดเสาทอน
เสาทอนใกล้เข้ามาละใกล้ความจริง
ใก ล้ความจริงเข้ามาอีกนะ
ค่ะ
แล้วกลายมาเป็นชื่อโสธรวัดโสธรเนี่ยมีอีกสองตำนานอีกตำราหนึ่งจะเป็นตำราหลวงพ่อลอยน้ำมาแล้ววันดีคืนดีพม่ามาตีตีไปตีมาตีถึงล้านนาล้านช้าง
อืม
พระสามองค์นี้ทำปาฏิหาริย์นะเดินลงแม่น้ำแม่ปิงเพื่อลอยหนีพม่ามามีชาวบ้านพยายามจะชักพระขึ้นมาอีกเกิดเป็นคลองชื่อว่าคลองชักพระไงคะ
อืม อ๋อ โอเคสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็
ส
ยังไงเลยสรุปที่สุดเลย
รุปที่สุดเลย มีองค์หนึ่งองค์หนึ่งไปอยู่ที่วัดบ้านแหลมเมื่อสงกรานต์งานวัดบ้านแหลมเห็นนะโอเคไหมอีกองค์หนึ่งอยู่ที่เป็นหลวงพ่อโตบางพลี
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
แล้วองค์สุดท้ายเนี่ยมาติดที่ท่าวัดนี้วัดเสาทอนก็ชาวบ้านก็พยายามชักขึ้นมาไม่ขึ้นต้องบวงสรวง
อ๋อ ค่ะ อืม
เที่ยวนี้บวงสรวงแล้วขึ้นนะชาวบ้านก็เลยเรียกเหมือนกับสามอุทร
ค่ะ
สามอุทรก็กับเสาทอน
อืม ค่ะ
มันคล้องจองกันไปคล้องจองกันมาเป็นเสาทอนอย่างเงี้ยเอ้ยมันไม่เพราะเป็นโสธรโสธรเนี่ยเอ๊ะทอนทหารรอเรือมันสู้ทอธงรอเรือไม่ได้มันจะมีเดชมีสีอยู่ในตัวอักษรก็เลยกลายเป็นวัดโสธรในตำนานนี้
อ๋อ ค่ะ
Stones heavy like the love you've shown, solid as the ground.
นิยมบนท่านด้วยไข่แดงต้ม
นิยม
ถ้าจะบ
อ๋อ
นอย่างเพื่อนดิฉันเนี่ยขายที่ได้แล้วแม่ต้องมาแก้บนด้วยไข่แดงต้ม200ฟองคือบนว่าอธิษฐานขอสิ่งใดเมื่อได้สมปรารถนาแล้วนะจะบนด้วยจะเอาไข่แดงต้มกี่ฟองกี่ฟองมาถวายก็แล้วแต่จะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ โอเค จะบนไปถ้างั้นเดี๋ยวเราจะบนครั้งหน้าเราต้องเอาไข่แดงต้มมานะคะ200หรือ300ฟองเป็นอย่างน้อยแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไป
นะ
ไหว้พระด้านในกันดีกว่าค่ะพี่จิตตาค่ะพี่จิตตาเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
'Cause I was the one giving all I had. Kept my promises all intact. Better or worse, I can honor that. I can show you all about love. Baby, I can love you, love you, love you with my hands tied. I wait for you to open your eyes, look at me and smile. You know what I wanna do. You slowly pull down the sheets to reveal what you keep and why. I can't be sleeping anymore, and you got the hottest body, I got the hottest hottie. Let me put some cream in your coffee.
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะทริปท่องเที่ยวของรายการของเรานะคะ ก็มาอยู่ที่ปราสาททรายแล้วค่ะ กับเซเลบของเราพี่อ้อกฤติกาค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ้อค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่อ้อคะมาที่ปราสาททรายในวันนี้เนี่ยจะต้องถามว่ามีรูปปั้นต่างๆ เยอะมากที่ทำมาจากทรายพี่อ้อชอบอะไรที่สุดและเพราะอะไรอะคะ
โหยเห็นแล้วนี่ตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาใช้ทรายเพียวๆเลย ไม่มีส่วนผสมอย่างอื่นยกเว้นน้ำ
ค่ะ
ตอนแรกๆพี่มองไปแล้วเอ้ยเป็นไปได้เหรอเนี่ยที่จะทำอย่างนี้แต่ก็เป็นไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ได้นวัตกรรมจากเมืองนอกนู่นเลยล่ะค่ะเขามาสอนเรา แล้วก็ เราก็นำมาประยุกต์ให้มาเป็นประติมากรรมที่มันสอดคล้องกันกับวิถีชีวิต แล้วก็วัฒนธรรมของเรา
ค่ะ
สิ่งที่พี่ชอบที่สุดก็คือประติมากรรมที่เรายืนอยู่ตรงข้างหน้านี้นะคะ นั่นก็คือกำเนิด
ค่ะ
12 ปีนักษัตรนะคะค่ะ
อ๋อที่เราเห็นด้านหลังนี่เหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้นี่เป็นนักษัตรทั้งหมด 12 ราศีเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็น ปีกุลนะคะ
หนู
ของหนูนี่ปีอะไร
หนู ของหนูนี่ปีลิงค่ะปีวอก
ปีวอกปีวอกนี่อยู่ตรงแถวไหน
ด้านนี้ด้านหน้า
ใช่ไหมคะปีวอกอยู่ตรงนู้นเลยนะคะ ของพี่นี่ปีงูปีงู
ค่ะ อ๋อปีงูเล็กหรือ
ปีงูเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับทุกคนแล้วเนี่ยเวลา มาดูประติมากรรมอันนี้เนี่ยสามารถที่จะ relate ได้ว่าเฮ้ยนี่ของฉันปีนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนที่ดูเนี่ยก็สามารถที่จะโยงไปกับวิถีชีวิตของเขาเองได้
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็ในนี้นะพี่อ้อนะยังไม่ได้มีแค่รูปปั้นแค่นี้เนาะยังมีข้างในอีกตั้งเยอะเราไปดูข้างในดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ใช่เหลือเชื่อเลยนะคะ แปลกแต่จริงค่ะ
We've known, and I just wanna carry on. We took it from the
พี่อ้อคะเดินเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ก็ยังมีอะไรให้ตื่นตาตื่นใจอีกไม่จบค่ะพี่
ใช่น้องเป้ดูตรงนี้สิ ตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้นี้เราพูดถึงปีนักษัตรใช่ไหมคะก็คือราศีของแต่ละปีของแต่ละคนอันนี้นี่เรามาเจาะลึกนะคะ
ค่ะ ที่เราเกิด
ระหว่างเดือน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติน้องเป้บอกว่าน้องเป้เกิดปีหนูใช่ป่ะฮะ
ปีลิง
ปีลิงปีลิงก็คือปีวอกนะคะ ปีวอกนี่เราก็มาดูซิว่าของหนูเนี่ยเกิดเดือนอะไร เพื่อที่จะให้แม่นยำในการทำนายดวงชะตาของชีวิตมง
ก็จะสโคปเข้ามาใกล้กว่าอีก
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นนั่นคือประจำปี
นะคะอันนี้นี่ก็จะมาสกบใกล้เข้ามาอีก อย่างเช่นของพี่เนี่ยพี่เกิดเดือนกันยายนนะแต่ต้นเดือนกันยายนใช่ของพี่กึ่งกึ่งกึ่งไง
อุ้ยเดือนเดียวกัน อ๋อเหรอ
เป็นราศีกันกับราศีสิงห์ ของพี่นี่ก็คือ8กันยา8กันยานี่ก็คือปลายปลายราศีสิงห์แล้วก็ต้นต้นราศีกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยของพี่นี่ก็จะประมาณเนี้ยเนี่ยราศีกันเนี่ยนะคะ
อ๋อค่ะ ที่เป็นลูกผู้หญิงเนี่ยนะคะ
แล้วลูกผู้หญิงสวยๆเพราะว่าจะรักสวยรักงามเห็นไหมคะ
อ๋อ ค่ะแต่ว่า
แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยพี่ก็ยังต้องการความมีอำนาจหรืออะไรประมาณอย่างนั้นเนี่ยนะคะเป็นสิงห์ด้วยแล้วก็มีความดุในตัวด้วย
อ๋อเป็นสิงห์ด้วย โอ
นะเพราะฉะนั้น้เนี่ยก็คือ
ผสมผสานกัน
ผสมผสานกันระหว่างความสวยแล้วก็ความดุ
โอ้
ตรงแต่งเลย
ตายแล้วใช่เลยพี่อ้อถูกต้อง
Bottom up, and even in a desert storm, steady as a rock we hold. When wishing every moment froze. No, I just wanna let.
พี่อ้อคะเดินมาถึงจุดนี้เป้สงสัยมากเลยค่ะว่าที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะตรงเนี้ยค่ะคืออะไรอะคะพี่อ้อ
มันดูแปลกๆใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยนะน้องเป้จะเห็นนะว่า
ใช่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 10อะไร10ชั้น10ชั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นชั้นอะไรนะมันเป็นเล็บ
อ๋อ
มันเป็นนิ้วเท้า
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าเราถ้าเกิดเราดูใกล้ๆแล้วดูไกลๆแล้วเราก็เชื่อมกันกับรูปภาพนะคะซึ่งพี่อ้อมองว่าเป็นการผสมผสานศิลปะได้อย่างดีนะก็คือเอาประติมากรรมของการปั้นทรายเนี่ยมาผสมกับรูปภาพแล้วทั้งสองอย่างนี้นี่ก็ผนวกรวมกันเป็นพระพุทธสายญาติพระพุทธสายญาติหรือพระนอนของวัดโพธิ์
อ๋อ โอ้โหนี่พอพี่อ้อพูดแล้วหนูนึกภาพออกเลยก็คือเป็นท่านนอนลงมาเป็นภาพใช่ไหมคะแล้วก็มี
ดีไหม
ดีมากแล้วก็มี เท้าของท่าน
มีเท้าแล้วก็รอยเท้าของท่านนี่ก็คือรอยเท้าที่ได้ประทับมาตามสถานที่ต่างๆนะ
Please you, please you, please you, my hands tied. Everything you need is right here, it's just staring you in your face. Stop asking me if I'm ready, 'cause this is just what I'll say. Love you, love you, love you.
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเป้กับพี่อ้อค่ะก็เข้ามาด้านในที่เป็น indoor แล้วโอ้ข้างในนี่เขาเล่นไฟกันใหญ่เลยพี่
โอ้โห ใช่ เขาเล่นไฟแล้วก็ พี่ว่าประโยชน์ของการเล่นไฟก็คือว่าเราเห็นมุมต่างๆที่เราไม่ได้เห็น
อ๋อ
นะคะในอีกห้องหนึ่งแต่ในห้องนี้เนี่ยเราจะเห็น ประติมากรรมที่เป็นการผสมผสานนะ
ค่ะ
ของศิลปะของเอเชีย
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นเขาพนมรุ้งหรือไม่ว่าจะเป็นเศียรของพระพุทธเจ้าหรือที่ไหนก็ตามเนี่ยพี่ว่าอยู่ในนี้หมดเลยนะ
อ๋อค่ะพี่แล้วห
เหลือเชื่อ
นูว่าสุดยอดจริงๆเลยค่ะแล้วเผอิญว่าเห็นอุ๊ยด้านหลังนี้ค่ะพี่อ้อคะเขากำลังทำกันสดๆเลยนะคะเนี่ยคุณผู้ชมคะดูสิคะแกะสลักกันแบบให้เห็นจะๆเลยว่ามันเป็นงานที่ละเอียดมาก
ถูกต้องเลยค่ะนี่เห็นแล้วนี่ประทับใจมากเลยนะเพราะว่า ไม่ใช่แค่คนเดียวนะที่จะต้องทำงานเหล่านี้พี่ว่าจะต้องใช้ หลายๆคนที่มีความรักในการสร้างประติมากรรมเหล่านี้ให้เป็นรูปธรรมอะ
ค่ะ ใช่ร่วมแรงร่วมใจกัน
ร่วมแรงร่วมใจกันจริงๆนะคะสมาธินี่ต้องเป็นเลิศนะคะ
It's in the morning, I wanna touch. It's in the morning, I wanna love you. It's in the morning, no interruptions. It's in the morning, sex in the morning. Don't ever question my love. I love hard despite the heartbreaks I made light of. You see, I've been around, been around. I was the one trying to patch it up. Now watch this say I had enough.
คุณผู้ชมคะมีความสุขจริงๆเลยล่ะค่ะที่ได้นั่งทานข้าวไปบนแพนะคะแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ของสองฝั่งของริมแม่น้ำบางปะกงไปด้วยค่ะทริปของ Social Butterfly ยังไม่หมดแค่นี้นะคะเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ค่ะเป้จะพาไปชมสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นถ้ำค้างคาวรวมไปถึงนะคะสิ่งที่เรียกว่าเป็นการนวดแบบแผนใหม่ค่ะ
When my hands tied, my hands tied, my hands tied.
ในโบสถ์เนี่ยพระประธานจะต้องเป็นพระที่องค์ใหญ่ที่สุดนะคะหลวงพ่อโสธรองค์นี้นะคะคือองค์ที่สองดูจากว่าสบายที่ห่มจีวรที่ห่มท่านเนี่ยมีพระนามาภิไธยของ สมเด็จพระเทพสิรินธรนะคะเป็นสธ
ค่ะ
นะคะ
อ๋อถ้างั้นถ้าเกิดว่ามองไปนี่ก็จะเห็นเลยว่าถัดออกมาจากองค์ใหญ่ก็จะเป็นหลวงพ่อโสธร
ใช่ค่ะก็จะเป็นองค์หลวงพ่อโสธร